เวลาเดินทางบนถนนในวันที่อากาศร้อน เราจะเห็นภาพแบบนี้ หรือเวลาที่เรานั่งตกปลา ตำแหน่งที่เรามองเห็นปลากับตำแหน่งที่ปลาอยู่จริงๆนั้น กลับคลาดเคลื่อนกันไป ภาพที่เราเห็นเหล่านี้ เราเรียกมันว่า ภาพลวงตา เราสามารถสร้างภาพลวงตาได้ง่ายมากๆ เทน้ำเปล่าใส่บีกเกอร์ขนาดใหญ่ จากนั้นนำดินสอแท่งนี้ใส่ลงไปในแก้วน้ำ สังเกตดูภาพของดินสอที่อยู่ในน้ำ กับภาพของตำแหน่งดินสอจริง เราจะเห็นว่าตำแหน่งของดินสอเคลื่อนไปจากที่เป็นจริงเล็กน้อย นั่นก็เป็นเพราะแสงที่เดินทางมาตกกระทบบนผิวน้ำซึ่งเป็นของเหลวเกิดการหักเหจนลำแสงเคลื่อนที่ไปเล็กน้อย เราจึงเห็นภาพลวงตาในน้ำได้นั่นเอง รู้จักเรื่องของภาพลวงตากันไปแล้ว มาดูคำถามของวันนี้กันบ้างดีกว่า ถ้าเราใส่แก้วใสๆใบนี้ลงไปในโหลทรงกลมที่ไม่มีลวดลาย แล้วเติมน้ำมันพืชลงไปในแก้วใบเล็กจนล้นออกมาเต็มโหลจะเกิดภาพลวงตาแบบไหนขึ้นมา คิดให้รอบคอบ และอย่าลืมบอกเหตุผลในการเลือกคำตอบด้วยนะครับ
seven A M. It's gonna be